สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่13ตุลาคมปีพุทธศักราช2566นะครับก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของ ปวงชนชาวไทยเราทุกคนนะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่าอิสราเอลกับปาเลสไตน์ซึ่งแน่นอนแหละครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องราวของอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ย เริ่มต้นวันนี้เนี่ยนะครับคุณเปลวบอกว่า13ตุลาคมวันนวมินทร์มหาราชนะครับ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 บางคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแค่อยากจะบอกว่าลอง แหงนหน้า ขึ้นไปมองบนฟ้าสิครับ ลองมองดูลองมองดู อาจจะไม่ได้เห็นอะไรด้วยตาหรอกครับแต่โปรดรับรู้เอาไว้เถอะครับว่ามีสายพระเนตรคู่หนึ่งกำลังเฝ้ามองป้องปกพระสกนิกรแล้วก็แผ่นดินไทยอยู่ตลอดเวลา พระเนตรคู่นั้นเนี่ยคือพระเนตรพ่อบนฟ้าของพวกเราทุกคนนะครับ เอาละครับช่วงนี้ สังคมโลกเนี่ยก็ค่อนข้างจะป่วยกระสอบกระแส การตอบโต้กันระหว่างยิวกับปาเลสไตน์เนี่ยคงจะ ไม่ยุติลงในเร็ววันหรอกครับ ปัญหายิวกับปาเลสไตน์เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วมันก็คล้ายๆกับปัญหาโลกแตกนั่นแหละครับคือมันมีมานานตั้ง 4,000 กว่าปีแล้วนะครับฉะนั้น วันหยุด2วันนี้ที่เพจของ His to Fun Deluxe หรือว่า Deluxe ก็แล้วแต่นะครับ เขาได้ทำการรวบรวมเรียบเรียงความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์เป็นฉบับรวบรัดเอาไว้ซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะครับคุณเปลวบอกว่าผมอ่านแล้วเนี่ย นอกจากผมจะศรัทธานอกจากผมจะทึ่งในอัจฉริยภาพที่ย่อประวัติศาสตร์ 4,000 ปีนะครับ 4,000 ปีเนี่ยเอามาให้เข้าใจกันได้โดยใช้เวลาเพียงแค่ 4-5 นาทีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณเปลวเลยขออนุญาตที่จะนำมาเผยแพร่2วันเอาให้ครบนะครับเรียกว่าเป็นการปูพื้นฐานเพื่อการติดตามข่าวสารระหว่างยิวกับปาเลสไตน์เลยนะครับ ดูเหมือนหนังประวัติศาสตร์แบบคนที่เคยเรียนประวัติศาสตร์เรื่องนี้มาก่อน เนื้อหาใจความเนี่ย เขาเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แบ่งเป็นหัวข้อต่างๆหัวข้อแรกคือความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ฉบับรวบรัด หัวข้อต่อมาครับเนื้อหาในบทความนี้นะครับนำเสนอในรูปแบบของไทม์ไลน์ดังนั้น ในเหตุการณ์ที่มีความละเอียดซับซ้อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรากฏอยู่ในไทม์ไลน์นี้ ประการต่อมาครับบอกว่าเนื้อหาจะถูกแบ่งออกเป็น3ภาคหลักๆนะครับภาคที่1เป็นประวัติศาสตร์อิสราเอลแบบคร่าวๆภาคที่2เนี่ยเป็นกำเนิดรัฐอิสราเอลแล้วก็ภาคที่3เป็นความขัดแย้งจนถึงปัจจุบันนี้ ไล่เรียงกันตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับภาคแรกว่าด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์อิสราเอลแบบคร่าวๆนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ ประมาณสัก 2,000 ปีก่อนคริสตกาลคือก่อนที่จะมีคศเนี่ยแหละครับ 2,000 ปี อับราฮัมซึ่งเป็นชาวฮิบรู ได้เดินทางอพยพจากดินแดนที่เรียกว่าเมโสโปเตเมียในขณะนั้น และก็เข้ามาในดินแดนที่เรียกว่าคานาอันหรือว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาที่พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานให้กับชาวฮิบรู ต่อมาครับเมื่อสักครู่นี้ 2,000 ปีนะครับ ต่อมา 1,500 ปีก่อนคริสตกาลก็เร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่ง500 ปี มีภัยพิบัติทางธรรมชาติ เลยทำให้ชาวฮิบรูเนี่ยตัดสินละทิ้งดินแดนอานาคันและก็อพยพไปที่อียิปต์ แต่พวกเขาเนี่ยกลับกลายไปเป็นทาสของอียิปต์ยาวนานเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยทีเดียว ขยับเข้าไปหน่อยครับราวๆ 1,300 ปีก่อนคริสตกาล โมเสส ได้ช่วยเหลือและอพยพชาวฮิบรูเนี่ยออกจากอียิปต์แต่เกิดเหตุการณ์สำคัญอย่างเอ็กโซดัสที่โมเสสแยกทะเลแดงเพื่อให้ชาวฮิบรูเนี่ยสามารถหลบหนีจากทหารอียิปต์ได้ แล้วก็ยังรวมไปถึงเหตุการณ์ที่พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทรงประทานบัญญัติ10ประการเพื่อให้โมเสสเนี่ยใช้ในการสั่งสอนกับชาวฮิบรู เมื่อชาวฮิบรูอพยพมาถึงดินแดนคานาอัน ปรากฏว่าในขณะนั้นเนี่ยดินแดนคานาอันตกเป็นของชาว ฟิลิสไตน์ ชื่อฟิลิสไตน์เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าปาเลสไตน์ในปัจจุบันนี้แหละครับ ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับชาวฮิบรูจึงต้องทำสงครามกับชาวฟิลิสไตน์เพื่อแย่งชิงดินแดนคานาอันที่ว่านี้ ขยับออกมาครับประมาณสัก 1,020 ปีก่อนคริสตกาล ตอนนั้นเนี่ยซาอูลซึ่งเป็นผู้นำของชาวฮิบรูเนี่ยได้ รับเลือกให้เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของชาวฮิบรู แล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันนี้แหละครับเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าเดวิดได้สร้างวีรกรรมในการสังหารแม่ทัพโกไลแอทของฟิลิสไตน์จนเป็นที่เลื่องลือของชาวฮิบรู ขยับเข้ามาอีกนิดนึงครับ ราว 1,010 ปีก่อนคริสตกาล ซาอูลสิ้นพระชนม์ ชาวฮิบรูก็เลือกเดวิดนี่แหละเป็นกษัตริย์สถาปนาอาณาจักรอิสราเอลขึ้นมาโดยมีกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองหลวงนะครับ ชาวฮิบรูเอาชนะชาวฟิลิสไตน์ได้อย่างเด็ดขาด ขยับเข้ามาครับ 970 ปีถึง 931 ปีก่อนคริสตกาลตัวเลขจะนับถอยหลังนะครับเพราะว่าก่อนคริสตกาล ตอนนั้นเนี่ย อาณาจักรอิสราเอลรุ่งเรืองถึงขีดสุดในสมัยของกษัตริย์โซโลมอน ก็มีการก่อสร้างมหาวิหารโซโลมอนซึ่งเป็นศาสนสถานที่สำคัญของชาวฮิบรูเขา ขยับเข้ามาอีกครับ926 ปีก่อนคริสตกาล หลังจากที่โซโลมอนสิ้นพระชนเนี่ยได้เกิดความแตกแยกในหมู่ชาวฮิบรูขึ้นมาจนทำให้อาณาจักรอิสราเอลนั้นต้องแตกออกเป็นสองส่วนด้วยกันคืออาณาจักรอิสราเอลเดิมที่มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงซามาเรีย กับอีกอาณาจักรหนึ่งคืออาณาจักรยูดาห์หรือว่ายิวซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เยรูซาเล็ม ขยับเข้ามาครับ722 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรอิสราเอลล่มสลายจากการบุกโจมตีของจักรวรรดิอัสซีเรียใหม่587 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรยูดาห์ล่มสลายจากการบุกโจมตีของจักรวรรดิบาบิโลนใหม่ มหาวิหารโซโลมอนถูกทำลายชาวฮิบรูถูกกวาดต้อนไปอยู่ที่กรุงบาบิโลน ต่อมาครับราวๆ530 ปีก่อนคริสตกาลตอนนั้นจักรวรรดิเปอร์เซียเนี่ยขยายอำนาจแล้วก็เข้ายึดครองบาบิโลน พระเจ้าไซรัสมหาราชกษัตริย์เปอร์เซียทรงปลดปล่อยชาวฮิบรูในบาบิโลนให้เดินทางกลับไปยังดินแดนบ้านเกิด ชาวฮิบรูกลับมาฟื้นฟูกรุงเยรูซาเล็มและก็ก่อสร้างมหาวิหารเฮโรดเพื่อทดแทนมหาวิหารโซโลมอนซึ่งถูกทำลายไป ขยับเข้ามาครับ331 ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งจักรวรรดิมาซิโดเนียบุกเข้ายึดครองอิสราเอล ใกล้เข้ามาอีกครับ64 ปีก่อนคริสตกาลโรมันผนวกเอาอิสราเอลเป็นส่วนหนึ่งของโรมันในชื่อแคว้นยูเดีย ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยที่ชาวฮิบรูได้เริ่มถูกเรียกว่าเป็นชาวยิวแล้วนะครับคนที่เรียกก็คือชาวโรมันนั่นแหละครับ ทีนี้ข้ามเส้นแบ่งของคริสตศตวรรษมาเป็นคริสตศักราชที่ 5 ถึงคริสตศักราชที่ 30 พูดง่ายๆคือปีคศ 5 ถึงปีคศ 30 นี่แหละครับ ช่วงชีวิตของพระเยซูหรือว่าจีซัสศาสดาของศาสนาคริสต์ซึ่งเป็นชาวยิวอาศัยอยู่ในแคว้นยูเดีย ปีคศ 66 ถึง 73 นะครับ ชาวยิวในแคว้นยูเดียก่อกบฏขึ้นมาเพื่อต่อต้านอำนาจของโรมันแต่ไม่ประสบความสำเร็จกรุงเยรูซาเล็มและมหาวิหารเฮโรดถูกเผาทำลายชาวยิวถูกเข่นฆ่าเป็นจำนวนมากคศ 131 ถึง 135 ชาวยิวพยายามก่อกบฏต่อต้านโรมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ช่วงเวลานี้แหละครับที่ชาวยิวเนี่ยได้เริ่มอพยพออกจากแคว้นยูเดียแล้วก็เดินทางไปที่ดินแดนต่างๆทั่วทั้งทวีปยุโรป ช่วงศตวรรษที่ 5 นะครับ ดินแดนอิสราเอลเนี่ยตกอยู่ใต้อำนาจของจักรวรรดิไบเซนไทน์ซึ่งมีการปราบปรามชาวยิวครั้งใหญ่เลยทำให้ชาวยิวต้องอพยพออกจากอิสราเอลมากยิ่งขึ้น ต่อมาครับศตวรรษที่7นะครับดินแดนอิสราเอลเนี่ยตกอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิอิสลาม หรือว่าชาวอาหรับที่นับถือศาสนาอิสลามเริ่มที่จะอพยพเข้าไปอยู่ในดินแดนของอิสราเอลซึ่งพวกเขาก็กลายมาเป็นชาวปาเลสไตน์ในเวลาต่อมา ดินแดนอิสราเอลเริ่มถูกเรียกชื่อเป็นดินแดนปาเลสไตน์แล้วนะครับช่วงนี้แหละครับช่วงนี้จากอิสราเอลเรียกเป็นปาเลสไตน์แทน ต่อมาครับศตวรรษที่ 11 ถึงศตวรรษที่ 13 นะครับนครเยรูซาเล็มและก็ดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยตกอยู่ท่ามกลาง ความขัดแย้งของสงครามครูเสด ปี 1516 ดินแดนปาเลสไตน์ตกอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิออตโตมัน ศตวรรษที่ 15 จนถึงช่วงศตวรรษที่ 19 ชาวยิวที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วยุโรปรวมไปถึงทั่วโลกเนี่ยนะครับก็ตกอยู่ในสภาวะที่ยากลำบากครับคือพวกเขาเนี่ยอยู่กันอย่างคนเร่ร่อนนะครับไม่ได้มีหลักมีแหล่งและแถมยังเป็นที่รังเกียจของชาวยุโรปโดยเฉพาะกับชาวคริสต์ด้วยซ้ำไป หลังจากที่ชาวยิวต้องร่อนเร่มาเป็นเวลานานกว่าพันปีเนี่ย จึงทำให้มีชาวยิวบางกลุ่มต้องการที่จะเดินทางกลับมายังดินแดนอิสราเอลหรือว่าดินแดนปาเลสไตน์อันเป็นดินแดนที่พวกเขาจากมา ครับ ที่ไล่เรียงมาทั้งหมดเนี่ยเอาเป็นภาคหนึ่งก่อนกันแล้วกันคุณเปรบอกว่าจบก่อนจบภาคหนึ่งก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับอ่านต่อภาค2แล้วก็ภาค3อ่านเที่ยวเดียวเนี่ยอาจจะยังประติดประต่อในความเป็นอิสราเอลกับปาเลสไตน์ในแผ่นดินตรงนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดนะครับ เอาเป็นว่าตัดเก็บเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับค่อยๆอ่านสัก 2-3 เที่ยวก็จะเข้าใจในดินแดนปาเลสไตน์ทั้งอิสลามทั้งคริสต์ทั้งยูดาห์ว่ามาจากรากเหง้าเดียวกันนั่นแหละครับ พอตะวันตกซึ่งก็คือยุโรปอังกฤษกับสหรัฐ เป็นยาดำเข้ามาแทรก ไอ้ที่เขาอยู่ร่วมแผ่นดินกันมาแบบดีบ้างไม่ดีบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างเป็นพันๆปีเนี่ยพอพวกนี้เข้ามาปุ๊บสันติภาพและสันติสุขที่เคยลงตัว infinity จึงเป็นคำตอบของปาเลสไตน์กับอิสราเอลนี่แหละครับ